เช้ามื้อนี้ปุ๋ยออกเดินทางจากโรงพยาบาลเพื่อที่จะกลับบ้านเนาะค่ะ แต่เช้าเลยนะคะทุกคน กับบรรยากาศกับอุณหภูมิประมาณ สิบหก องศาเนาะค่ะ พอขับรถมาฮอดนาตาก็ก่อไฟผิงแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ปกติพ่อจะนึ่งข้าวยามเช้าหม่องนี้เนาะค่ะ อากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้พอได้ผิงไฟขึ้นมาแหน่ก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาแหน่แล้วล่ะค่ะ พอร่างกายของเราอบอุ่นดีแล้วเนาะค่ะ ปุ๋ยก็จะย่างเข้าสวนก่อนเด้อค่ะทุกคน บ่ได้มาหลายมื้อแล้วนะคะ เวลาที่รู้สึกเมื่อยๆท้อๆล้าๆมานะคะ พอได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึกว่าใจมันสดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ มันก็แปลกดีคือกันนะคะ เป็นแค่สวนน้อยๆ ปลูกแค่บ่กี่อย่างเนาะค่ะ แต่ว่าก็สามารถเติมเต็มให้เฮานี่สามารถมีความสุขได้คือกันเนาะค่ะ มาฮอดก็มาเห็นต้นอันนี้ค่ะทุกคน ต้นองุ่นที่ปุ๋ยเอาขึ้นค้างไว้นะคะ หลุดลงมาเบิดเลยค่ะ ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้ลมแฮงคักอีหลีนะคะทุกคน
ค่ะ
แม้กระทั่งเครือบวบที่ปุ๋ยเอาขึ้นค้างไว้นะคะ ก็หลุดลงมาเบิดเลยค่ะ ยอดบวบก็หักเบิดคือกันค่ะ ต้นองุ่นนี่ก็ต้องให้ปุ๋ยเพิ่มแล้วนะคะทุกคน
ค่ะ
เพราะว่าใบเริ่มเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้เนาะค่ะ น่าจะขาดสารอาหารแล้วนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นบวบเด้อค่ะ
ค่ะ
มาจัดระเบียบให้เพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ มัดไว้นะคะ เพิ่นจะได้บ่หลุดลงมาอีกค่ะ ตอนนี้แม่เพิ่นก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่นะคะทุกคน มื้อนี้ปุ๋ยว่าปุ๋ยจะมาซักเสื้อผ้าให้ลูกเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นวันจันทร์แล้วลูกก็ต้องไปโรงเรียนค่ะ ส่วนบักหล้าน้อยไอดีค่ะ ช่วงนี้ก็ให้เพิ่นอยู่กับพ่อเพิ่นไปก่อนนะคะ พอดีพ่อเพิ่นถ่ายงานเสร็จกลับมาพอดีเนาะค่ะ ก็พอดีเลยนะคะ กับคุณยายเข้าโรงพยาบาลพอดีค่ะ ก็เลยให้เพิ่นรับหน้าที่ในการดูแลลูกไปก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาแค่แป๊บเดียวนะคะทุกคน แต่ว่าเห็นสวนมันเริ่มแห้งแล้วเนาะค่ะ ก็เลยว่าจะรดน้ำให้มันแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะ ก็จะมีพวกผักสวนครัวทั่วๆไปเนี่ยล่ะค่ะ ต้นหอมผักชีเนาะค่ะทุกคน แล้วก็ฟักทองนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นบักเขือเครือเนาะค่ะทุกคน ก็คือแบบปลูกง่ายๆเลยนะคะทุกคน บักเขือเทศนี่เป็นอีหยังที่ค่อนข้างจะปลูกง่ายมากๆเลยค่ะ ปุ๋ยบ่ได้เพาะต้นกล้านะคะทุกคน ก็คือเฮาตำส้มบักหุ่งเนาะจ้า ล้างถิ่มนะคะ เขาก็แบบว่าเกิดขึ้นมาเองเนาะค่ะ ปุ๋ยก็เอาต้นเขามาเสียบๆเหน็บๆไว้นะคะ ตอนนี้บักเขือเครือของเฮาก็เริ่มออกหน่วยแล้วล่ะค่ะ เมนูกับข้าวเช้ามื้อนี้พ่อเพิ่นจะเฮ็ดเป็นแกงขี้เหล็กใส่หนังเด้อค่ะทุกคนค่ะ คลิปนี้ปุ๋ยถ่ายคลิปมาให้เบิ่งยาวๆเลยเด้อค่ะทุกคน สำหรับไผที่มักเบิ่งภาพบรรยากาศแบบนี้เนาะค่ะ ในการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนนะคะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาอากาศดีแฮงค่ะช่วงนี้ เห็นเครือบักเขือเครือเนาะจ้ะ มันล้มอยู่นะคะทุกคน ปุ๋ยก็คิดอยู่เด้ว่า เอ๊ะ ปุ๋ยคือบ่เฮ็ดค้างให้มันตั้งแต่แรกเนาะค่ะ ตอนนี้ต้นบักเขือเครือของเราก็คือนาบไปกับพื้นเลยนะคะ ล้มระเนระนาดเลยค่ะ เพิ่นก็แตกกิ่งออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ แฮ่งช่วงนี้ก็แฮ่งแต่บ่มีเวลามาตัดกิ่งตัดใบให้เนาะค่ะ ปุ๋ยรดน้ำผักเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็เลยว่าจะมาจัดระเบียบให้ต้นบักเขือเครือของเราแหน่จักหน่อยนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะค่ะ การที่เราปลูกผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆเอาไว้ท่ากินเองในครัวเรือนเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะหนึ่งล่ะค่ะเราก็สามารถประหยัดเงินไปได้หลายเลยนะคะทุกคนนี่ปุ๋ยยังคิดเลยนะคะว่าถ้าปุ๋ยบ่ได้ปลูกผักเองค่ะซื้อเขากินมื้อละห้าบาทสิบบาทนะคะในแต่ละเดือนปุ๋ยก็ต้องซื้อหลายบาทเลยค่ะปลูกอย่างละนิดละหน่อยค่ะเหลือจากที่เรากินบ่เบิดเนาะค่ะเราก็เก็บแบ่งญาติพี่น้องเนาะค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนความสุขของการใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดค่ะผู้ใดมีโอกาสปุ๋ยก็อยากให้ลองปลูกเบิ่งเด้อค่ะทุกคนเริ่มปลูกจากผักที่เราใช้ดู๋ๆกินเป็นประจำนี่ล่ะค่ะปุ๋ยเริ่มปลูกจากอิหยังทุกคนรู้บ่ปุ๋ยเริ่มปลูกจากผักอีตู่เนาะค่ะหรือว่าใบแมงลักนั่นเองนะคะเนื่องจากว่าค่ะเวลาที่ปุ๋ยเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแกงนะคะทุกคนปุ๋ยใส่ผักอีตู่ตลอดเลยค่ะตอนนี้ก็เริ่มสายแล้วนะคะทุกคนก็เลยว่าจะมาเกี่ยวหญ้าให้ตั๊กแตนก่อนค่ะปุ๋ยรู้สึกว่าปุ๋ยทิ้งแม่ไว้โรงพยาบาลคนเดียวโดนแล้วค่ะปุ๋ยก็เลยว่าจะฟ้าวเร่งมือแล้วนะคะต้องทำเวลาแล้วค่ะตอนนี้ตั๊กแตนก็กำลังกินเก่งเลยนะคะทุกคนอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้ค่ะตอนเช้าๆค่ะแดดส่องนะคะตั๊กแตนก็จะมักมาพิงแดดแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ตั๊กแตนของเราก็กำลังจะใส่เสื้อกั๊กค่ะทุกคนค่ะกำลังแบบหัวแดงๆแบบนี้เนาะค่ะก่อนจะไปหาแม่ค่ะมื้อนี้ปุ๋ยก็เลยจะมาตักเอาแกงขี้เหล็กที่พ่อเพิ่นแกงนะคะเอาไปฝากแม่นำค่ะบัดเทื่อแม่เพิ่นอยากนะคะนอกจากแกงขี้เหล็กแล้วนะคะปุ๋ยก็ยังจะเอามะละกอไปให้แม่กินนำค่ะเป็นมะละกอสุกนะคะทุกคนลูกนี้ปุ๋ยเก็บมาตั้งแต่เถียงพ่อตาเด้อจ้าแม่มานอนโรงพยาบาลประมาณสามคืนแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าบ่ทันได้ถ่ายเลยจักเทื่อนะคะมื้อนี้ก็เลยห้ามลืมเด็ดขาดนั่นก็คือบักหุ่งสุกค่ะเผื่อว่าเอาไปให้เพิ่นกินแล้วเพิ่นจะถ่ายง่ายขึ้นกว่าเก่าเนาะค่ะบักหุ่งหน่วยนี้ก็บ่ค่อยหวานเลยค่ะทุกคนเพราะว่าหยังเพราะว่าตอนนี้เราบ่ได้ให้น้ำเขาแล้วเนาะค่ะทุกคนเซาหดน้ำแล้วนะคะแล้วบักหุ่งต้นนี้ก็อยู่ในโพนเนาะค่ะแห้งคักแห้งแน่นะคะทุกคนก็เลยเก็บมาบ่มไว้แบบนี้เนาะค่ะอากาศหนาวๆเย็นๆก็คือรอหลายมื้อแรงค่ะกว่าจะสุกให้ได้กินแบบนี้นะคะ
ลมเย็นแรงค่ะทุกคนค่ะบรรยากาศดีมากค่ะบรรยากาศนำทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานะคะแนมเบิ่งคือจั่งเห็นเป็นสีหุ่งๆค่ะสมชื่อบักหุ่งอีหลีเด้อค่ะแนมเบิ่งนี่ค่ะมันออกเหลืองๆแล้วนะคะน่าจะใกล้จะสุกแล้วค่ะเดี๋ยวปุ๋ยจะให้มันสุกคาต้นเลยนะคะโอ้เห็นบ่ล่ะค่ะนี่เนาะนี่นะคะใกล้จะสุกแล้วนะคะออกเหลืองๆสีหุ่งๆเนาะค่ะนี่แหละเขาเอิ้นว่าบักหุ่งนะคะอันนี้เป็นรุ่นหมู่ค่ะต้นใหญ่กว่าหมู่เป็นรุ่นหมู่เนาะค่ะหน่วยใหญ่แห้งค่ะทุกคนค่ะคุณนะใหญ่มาก อ่อนซ่อนคักค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยนะคะต้นนี้ สมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะ ดกด้วย
หลังจากนั้นปุ๋ยก็กลับมาหาแม่อยู่โรงพยาบาลค่ะทุกคน ปรากฏว่าแม่เวียนหัวอีกแล้วค่ะ ปานนั้นแม่ก็บอกให้เฮาไปด้นๆเนาะค่ะทุกคน บ่ต้องฟ้าวเพิ่นว่านะคะ ปุ๋ยไปบ้านตั้งแต่เช้าจนฮอดเที่ยงค่ะทุกคน ก็รู้สึกผิดแฮงนะคะ ทิ้งแม่ไว้โดนแฮงค่ะ ก็ด้วยเนื่องจากว่าปุ๋ยคิดว่าแม่เพิ่นอาการดีขึ้นแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นลุกนั่งได้ ไปเข้าห้องน้ำเองได้นะคะ อาการเวียนหัวก็บ่ค่อยมีแล้วค่ะ ก็เฮ็ดให้ทุกคนดีใจเนาะค่ะ เพราะคิดว่าอีกบ่กี่มื้อแม่ก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะคะ แต่พอมามื้อนี้ค่ะ แม่เพิ่นก็มีอาการแบบว่าเพิ่นถ่ายยากนั่นล่ะค่ะ ตั้งแต่มานอนโรงพยาบาลก็บ่ทันได้ถ่ายเลยนะคะ ตอนแรกถอดเข็มน้ำเกลือออกไปแล้วนะคะ แต่ว่าพอมามื้อนี้ค่ะ อาการบ่ค่อยดีนะคะ ก็เลยต้องแทงเข็มใหม่อีกค่ะ เพื่อที่จะฉีดยานะคะ ก็ได้ขอให้คุณหมอเพิ่นฉีดยาแก้วิงให้เนาะค่ะ ถ้าบ่ได้ฉีดนะคะ ทุกคน อาการแม่ก็จะแย่ลงกว่านี้อีกค่ะ เหมือนมื้อแรกที่มาเลยนะคะ ปุ๋ยก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้คุณยายเนาะค่ะ ปุ๋ยเองปุ๋ยก็หวังว่าคุณยายจะอาการดีขึ้นไวๆนะคะ คลิปนี้ปุ๋ยก็จะลงยาวแหน่จักหน่อยเด้อค่ะทุกคนค่ะ เนื่องจากว่าบ่ได้ลงคลิปทุกมื้อนะคะ จะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าปุ๋ยมาโรงพยาบาลค่ะ ก็เลยบ่ค่อยมีคอนเทนต์เลยนะคะ จั่งใดปุ๋ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปุ๋ยนำแหน่เด้อค่ะทุกคนค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการทำคลิปถัดไปค่ะ